โอ้ยกับผิดบ่
สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ทำการลาบให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง
นี่แหละคนไม่ชอบทำอะไรเขาไม่ใช่
ลาบแล้วเด้อ
ไม่ยังเลย
ปลาตองพี่น้อง
ฮักก็ได้สิว่าให้นี่เลย
ตำสุกใส่น้ำร้อนแน่จ้ะกะสิพ่อสุกๆแน่พี่น้อง แต่ก็บ่ดิบจ้ะใส่น้ำร้อนไปเด้อพี่น้อง
มันไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ใช่
สุกอยู่จ้ะ
อะไร นิดหน่อยเกี้ยงเสา
ข่าพี่น้อง ใส่หลายอยู่จ้ะข่า
คนมาเนี่ยส่งตัวเขาที่ไป ไปเท
พี่น้อง
มันหลับตัว
ใส่พริกจ้า ใส่พริกลงไป
ไปเนี่ย
ใส่ข้าวคั่วพี่น้อง ใส่เกลือไปน้ำจ้า นิดนึง น้อง ใส่น้ำปลาไปด้วยพี่น้อง จะแซ่บเด้อผู้ใดบ้านนี้มีกับข้าวแลงมาผีได้อจ้า พี่น้อง เหนียวได้อจ้าลาบปลาตอง อย่างเหนียวเลย หอมแล้วพี่น้องหอมข้าวคั่วแห้งหอมข่าหอม เครื่องปรุงหลายๆอย่างจ้ะ
จะบวกนี่เลย
หอมพี่น้อง
จะบวกแค่
เฮ็ดจังไดจังเหนียวดีแท้พี่น้องจ้ะ อย่างแซ่บเลยเด้อพี่น้อง ซิมกันพี่น้อง อืม แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย จ้ะ พี่น้อง เดี๋ยวปรุงเครื่องให้มันแล้วมันเสร็จกันจ้ะ อยากจะน้ำกล่องแข้งจะน้ำกล่องเนาะพี่น้อง
ที่ไม่เจอเลย
หกสิบจ้ะพี่น้อง เออ เหนียวคักจ้ะเหนียวตึ้งตึ้งเลย ย่างแซ่บย่างเหนียวเหรอพี่น้องค่ะ ผู้ใดบ้านในมีกับเขาแรงมาเด้อจ้าเด้อพายของเขามาเด้อ พี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อ ลาบปลาตองเน้นๆจ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้กันนะจ้าผู้ใดหิวข้าวพายของเขามาพี่พี่น้องสวัสดีจ้า